วิกฤตของน็อตกองสลากพลัส สลากหรือหวย อยู่ยงคงกระพันกับคนไทยมานาน โดยมีรัฐบาลเป็นเจ้ามือแต่เพียงผู้เดียว แต่ไม่นานมานี้น็อตกองสลากพลัส นำเสนอแพลตฟอร์มใหม่ ขายหวยออนไลน์ ทำการตลาดเข้ายุคคนรุ่นใหม่ ใช้ลีลาครบเครื่องเรื่องโซเชียล ใครถูกรางวัลที่หนึ่ง แสดงท่าเอาเงินสดไปจ่ายโชว์ให้ถึงที่ จ่ายเต็มไม่มีหัก ขึ้นโฆษณาโปรโมททั่วบ้านทั่วเมือง หน้าของน็อตกองสลากพลัสจึงติดตา รู้จักคุ้นหน้ากันเป็นอย่างดี นี่เป็นการทำการตลาดชั้นเยี่ยม จากการวางแผนของน็อตในนามกองสลากพลัส แต่ที่น็อตไม่รู้นี่คือการท้าทาย สินค้าผูกขาดโดยรัฐมานาน และไม่เคยมีใครกล้าเข้ามาแตะ สินค้าที่เป็นการพนันอย่างถูกกฎหมาย ออกโดยรัฐ ขายโดยรัฐ ควบคุมราคาโดยรัฐ แม้ไม่เคยคุมได้สักที ไม่ว่ายุคใดสมัยใด การที่จู่ๆน็อตโผล่มาอย่างไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย โดดข้ามขึ้นขึ้นมาท้าทายระบบผูกขาดของรัฐ และผลประโยชน์มหาศาล ที่มีคนวงในเกี่ยวข้อง ด้วยวิธีการและการตลาดที่แยบยลจนรัฐตามไม่ทัน เมื่อไปปลุกยักษ์ให้ตื่น สิ่งที่ถาโถมเข้าสู่น็อตคือกระบวนการที่โหมกระหน่ำไม่หยุดยั้ง ไม่ว่าการที่กสทช.สั่งห้ามโฆษณาเพราะเป็นการพนัน การเสียภาษี การชี้แจงที่มาของเงิน และการฟอกเงินจากทุนสีเทา การส่งสัญญาณของรัฐคือทำให้น็อตต้องวิ่งตามชี้แจงยืนยันความถูกต้อง จะชี้แจงเส้นเงินที่ดูสับสนวกวน แม้จะยืนกรานอย่างไร แต่ผลลัพธ์กลับยิ่งเข้าตัว ยิ่งน็อตทำตัวเหมือนเด็กดื้อ อ้างว่าไม่ได้ทำอะไรผิด ชี้แจงได้ทุกอย่าง ทั้งที่เบื้องหลังน็อต เส้นเงินแต่ละเส้นก็สีเทาๆ เมื่อทำตัวเป็นเจ้ามือหวยรายใหญ่ เข้ามากุมตลาดสลากแข่งกับรัฐ จุดเดือดจึงมาถึงจนได้ในต้นเดือนหน้า ข้อกล่าวหาที่น็อตจะตอบสักกี่ครั้งก็ไม่สามารถตอบถูกได้ คำถามต่างๆเหล่านั้น เช่น บุคคลธรรมดาที่ไม่น่ามีเงินสักร้อยล้าน มาให้น็อตกู้ได้ น่าจะเป็นนอมินีของนายทุนสีเทา บางคนตรวจสอบแล้วไม่น่ามีศักยภาพให้กู้ได้ เรียกคนที่ให้กู้มาสอบแล้ว ไม่สามารถชี้แจงแหล่งที่มาของเงินที่นำเข้ามาได้ เป็นเงินที่ไม่ได้เสียภาษี เป็นเงินสีเทา คนที่ไปลงทุนกับน็อตในการกว้านซื้อสลาก แค่รัฐตั้งคำถามว่า เงินที่นำมาลงทุนนี้ได้แต่ใดมา เสียภาษีถูกต้องหรือไม่ เป็นหัวหดกันหมด น็อตแห่งกองสลากพลัส ชายหนุ่มที่มีความฝันคงไปไม่ถึงฟากฝั่ง กล้ารับประกันฟันธงจากประสบการณ์ว่า ภายในอาทิตย์หน้าน็อตจะถูกน็อกด้วยข้อหา ร่วมกันฟอกเงินในคดีแรก สองแปดแปดทับสองห้าหกห้า ที่อ้างว่ารับเงินมาจากอักษรย่อออ่าง ที่ไม่ใช่ออสหรือเอ็ดดี้ ด้วยจำนวนเงิน ห้าสิบสาม ล้านบาท ที่น็อตให้การไว้ว่า อักษรย่อออ่างเป็นผู้สนใจจะร่วมทุนอะไรต่างๆ ดูเหมือนว่า ดี เอส ไอ จะไม่เชื่อ เพราะถึงเวลาที่ธุรกิจผูกขาดของรัฐ เจ้ามือหวยตัวจริงจะกลับมาเหมือนเดิม หลังจากปล่อยให้น็อตวาดลวดลายท้าทายอยู่สักพัก นี่คือจุดจบของกองสลากพลัสที่ผมเห็นอย่างชัดเจนที่สุด